อยากทราบว่าเส้นทาง Off Road ของ
อ
Volvo อี เอ็กซ์ สามสิบ Cross Country โดยเฉพาะช่วงวิ่งลงน้ำแล้วขึ้นมาไต่ทางลาดชัน หรือเส้นทางที่พวกพี่เคยเอา Subaru Forester ไปวิ่งทดสอบที่กาญจนบุรี รวมถึงวิ่งเข้าในถ้ำสามมิติ
อืม
ถ้าต้องวิ่งผ่านเส้นทางข้างต้นรถ สอง รุ่นข้างล่างเนี้ยสามารถวิ่งผ่านได้ไหมอ่านะฮะหนึ่ง Hyundai Santa Fe Gen ตัวขับ สี่ นะครับ แล้วก็ สอง Mitsubishi X-Force นะครับปลอสาเหตุที่ไม่เลือก Subaru ไว้ในตัวเลือก เพราะผมได้มีโอกาสไปกางเต็นท์กับกลุ่มที่ใช้ Subaru นะครับ
อ่า
ไม่เคยมีใครแนะนำให้ซื้อเลยทั้งเอ็กซ์
อ้าว อ้าว
วี และ Forester ไม่ว่าด้วยเรื่องจุกจิกของอะไหล่บางอย่างนะครับ
เออ ครับ
รวมถึงศูนย์บริการและบริษัทในการเอารถเข้ามาขาย
เออ
รวมถึงอนาคตที่ยอดขายน่าจะยิ่งน้อยลงเนื่องจากราคารถที่สูงขึ้นจากก่อนหน้านี้
ครับ อ่าแน่นอน
ซึ่งยิ่งน่าจะส่งผลให้ศูนย์บริการน่าจะลดลงไหม
จริงๆปลก็ถูกนะ
ครับ
สิ่งที่เขาพูดมาแสดงว่าลูกค้าซูบารุเข้าใจทิศทางบริษัทในระดับหนึ่งนะ
ครับ
อืม
ว่าพอลดราคาสูงขึ้นเนี่ยยอดขายมันก็ต้องต่ำลง พอยอดขายต่ำลง scope หรือสเกลของศูนย์บริการในซูบารุในบ้านเรามันก็จะน้อยลง
ครับ
นะครับก็เป็นเรื่องปกติเลย อันนี้เข้าใจถูกต้อง
ครับ
ทีนี้ถ้าถามว่าสองคันนี้
อืม
ถ้าจะไปในเส้นทางที่คุณถามมาเนี่ยระหว่าง Santa Fe กับ X-Force เนี่ยผมว่า Santa Fe เนี่ยมีภาษีดีกว่า ในการที่จะไปลุยเรื่องของ Off Road X-Force เนี่ยถึงแม้ว่าสื่อหรือว่าทางมิตซูเองพยายามจะสื่อว่า
อืม
เฮ้ยรถมันลุยได้ แต่ถ้าเส้นทางที่คุณยกมาเนี่ยผมบอกเลยมัน
อืม
X-Force เนี่ยไปไม่ได้แน่นอนคือเส้นทางมันโหดกว่าที่เห็นในคลิปแล้วกัน
อืม อืม
คือคลิปเหล่านี้คือต้องบอกว่าเส้นทางของ อี เอ็กซ์ สามสิบ Cross Country ที่เขาทำ
อืม
มันก็เป็นการจำลองขึ้นมา
ใช่
ลักษณะการจำลองก็เป็นการจำลองในแบบเดียวกับ X-Force เพราะฉะนั้นถ้าสนามแค่นั้นน่ะ เอส ยู วี All Wheel Drive Four Wheel Drive อะไรก็ผ่านได้หมดแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ไปถึงเมืองกาญ
อืม
ไปเจอของจริง
X-Force อาจจะไม่ใช่คำตอบ
อ่าอ่า
อืม
ไปเจอของจริง เพราะว่าเส้นทางที่เราไปกันเนี่ยมันคือเส้นทาง
ครับ
Off Road หลังน้ำตกห้วยแม่ขมิ้น
อืม
ที่มันจะออกจากตรงเขื่อนหลังเขื่อนศรีนครินทร์
อืม
ครับ
น้ำตกห้วยแม่ขมิ้นแล้วก็ไปโผล่ที่ทองผาภูมิ
อืม
อ่าเกือบเกือบถึงนี่เลยเกือบถึงสังขะแล้วอยู่ตรงกลางระหว่างทองผาภูมิสังขะ
ครับ
โห
แล้วก็ย้อนกลับมาที่ถ้ำดรผลไอ้ในถ้ำดรผลเนี่ยก็ไม่ใช่ง่าย
อืม
แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีไกด์นำทางเนี่ยเขาจะไม่ให้เข้า
อืม
อืม
คุณก็ต้องติดต่อผู้นำชุมชนในนั้นนะครับแล้วก็เขาก็จะดูว่ารถคุณเนี่ยมันสามารถไปได้หรือไม่ได้
อืม
ซึ่งทางข้างในเนี่ยมันเป็นหลุมบ่อทางชัน แล้วก็ถ้าเลยถ้ำสามมิติไปเนี่ย
อืม
มันจะเป็นเนินชันที่เป็นหินหินก้อนๆ
ครับ
ซึ่งรถขับสองเนี่ยผมว่าเหนื่อย
อืม
อืม
ผมว่าเหนื่อยและไม่ควรไปและอันตราย
อ๋
อย่างยิ่ง
อย่างยิ่งแล้วผมเชื่อว่าผู้นำชุมชนจะไม่ให้คุณเข้าถ้าเป็น
อ
X-Force
ถูกต้อง
แต่ถ้าเป็นฮุนไดซานตาเฟ่เขาอาจจะแบบ
ยังพอ ก้ำกึ่งก้ำกึ่งเอ๊ยยังไงดีวะอืม
เอางี้ถ้าคุณ ถ้าคุณกล้าผมก็พาไปแต่ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นผมไม่รับผิดชอบอะไรมันจะประมาณนั้น
อืม เออ อ๋อ
อืม
เออแต่ถ้าเป็นถ้าเป็นทางผลเนี่ยหรือว่าเส้นทางแบบนั้นเนี่ยจริงๆถ้าผม
อืม
อืม
แนะนำอ่ะผมแนะนำเป็น
อืม
พี พี วี
อืม
อืม
คือพวกอ่าแท้งสามร้อยพวกอ่า Ford Everest Toyota Fortuner อะไรอย่างเงี้ยนิสสันเทอร่าอะไรเงี้ยพวกนี้ไปได้ถ้าเป็นรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อ
อืม อืม อ่า